สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชั่วโมงธุรกิจนะคะ วันนี้วันพุธที่ 20 มีนาคม 2556 ค่ะ อยู่กับคุณมนยันบุตรดิฉันธนวรรณ ปัณโชติค่ะ
เรื่องใหญ่ที่สุดของวันนี้ก็ยังคงหนีไม่พ้นนะครับการแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องของค่าเงินบาทของไทยนะฮะที่ยังคงทุบสถิติในรอบ 16 ปีคือตั้งแต่มีการลอยตัวค่าเงินบาทมาในปี 40 เนี่ยเงินบาทไม่เคยแข็งค่าขึ้นมาณขณะนี้เลยครับโดยเฉพาะช่วงเช้าวันนี้ครับเงินบาทยังคงแข็งค่าขึ้นต่อและเปิดตลาดทำการซื้อขายในตลาดเงินมาปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นมาอยู่แถวแถว29 บาทกับอีก 13 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐแล้วนะฮะ
ค่ะถือว่าเป็นการแข็งค่าที่สุดในรอบ 16 ปีนะคะ และตอนนี้เนี่ยความกังวลก็คือหลายคนเนี่ยเขาก็กังวลกัน ว่ามันจะแข็งค่าจนหลุดระดับ 29 บาทนะคุณโมไนค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นในครั้งนี้นะคะ สาเหตุเนี่ยก็เป็นเพราะว่ามีเม็ดเงินจากนักลงทุนต่างชาติไหลเข้ามาในตลาดทั้งตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดตราสารหนี้ทำให้มีกระแสเงินไหลเข้ามาส่งผลกระทบต่อความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินบาทไทยก็เลยมีแนวโน้มแข็งค่าพาคุณผู้ชมมาดูกรอบของค่าเงินเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมากันหน่อยนะคะตอนเปิดตลาดเนี่ยยังคงแข็งค่าขึ้นเรื่อยๆเปิดที่ 29 บาท 13 สตางค์ถึง 15 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะจากที่ปิดไปเมื่อวานที่ว่าแข็งแล้ววันนี้ยังคงแข็งต่ออีกนะเมื่อวานปิดไปที่ 29 บาท 27 สตางค์ถึง 29 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะแนวโน้มไม่มีอ่อนค่าเลยจริงๆการแข็งค่าขึ้นของเงินบาทไทยในครั้งนี้นะคะหลายคนก็กังวลว่าเอ๊ะทางแบงก์ชาติเนี่ยจำเป็นไหมที่จะต้องมีการออกมาตรการอะไรเข้ามาแทรกแซงค่าเงินนะคะไปถามถึงดร.ประสานไตรรัตน์วรกุลพูดถึงเรื่องนี้ดร.ยอมรับนะคะว่าการแข็งค่าขึ้นของค่าเงินบาทไทยถ้านับกันตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้เนี่ยแข็งค่าขึ้นมา 6% แล้วก็ยอมรับว่าค่อนข้างจะเยอะแล้วก็เร็วด้วยแต่ว่ายืนยันว่ายังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีการเรียกประชุมกนง.ในนัดฉุกเฉินแต่อย่างใดนะคะ การแข็งค่าขึ้นของค่าเงินบาทไทยส่งผลให้นักลงทุนในตลาดหุ้นค่อนข้างจะตื่นตระหนกแล้วก็เทขายออกมาอย่างหนักจากความเปราะบางของตลาดนะคะจนดัชนีเมื่อวานนี้ก็ลงไปค่อนข้างจะแรงมีบางช่วงบางตอนเนี่ยลงไปกว่า 37 จุดเลยแล้วก็สามารถที่จะฟื้นตัวขึ้นมาได้ในช่วงท้ายๆตลาดแต่ติดลบก็ยังถือว่าเป็นตัวเลข2หลักอยู่ประมาณ 20 กว่าจุดนะคะภาพรวมของค่าเงินบาทไทยที่มีแนวโน้มแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องตอนนี้ก็คงจะต้องไปจับตาดูว่านโยบายที่จะใช้จะเป็นแบบไหนในขณะที่ทางด้านของนายแบงก์อย่างผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสาย ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่นะคะของธนาคาร CIMB ค่ะ คุณบรรลือศักดิ์ปุตสรังสีบอกนะคะว่าค่าเงินบาทที่ปรับตัวแข็งค่าขึ้นอย่างรวดเร็วตอนนี้เนี่ยถึงจุดแล้วที่แบงก์ชาติแล้วก็กระทรวงการคลังควรที่จะหามือ ควรที่จะหารือร่วมกันนะคะ แล้วควรที่จะต้องมีการออกมาตรการ อาจจะเป็นลักษณะของการออกมาตรการภาษีที่จัดเก็บจากธุรกรรมแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ หรือว่าควบคุมเงินทุนไหลเข้าหรือไม่ หากว่าค่าเงินบาทไทยหลุดจากระดับ 29 บาทต่อเหรียญสหรัฐจะยิ่งกระทบต่อธุรกิจมากยิ่งขึ้น ในขณะที่ผู้บริหารสายงานธุรกิจตลาดทุนของธนาคารกสิกรไทยนะคะ คุณทิติตันติคุลานันท์ค่ะ ท่านก็บอกว่าการไหลเข้าของเงินทุนต่างประเทศยังคงไหลเข้ามาในตลาดตราสารหนี้อย่างต่อเนื่อง ล่าสุดตัวเลขที่นับได้นะคะมีประมาณ 810,000 ล้านบาทค่ะ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ถือว่าสูงเป็นสถิติใหม่ สะท้อนว่าเม็ดเงินที่ลงทุนเข้ามาในไทยนั้น ไม่ใช่เม็ดเงินที่เข้ามาลงทุนโดยตรงในอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นจะต้องจับตานะคะว่าแบงก์ชาติเนี่ยจะมีการออกมาตรการอะไรหรือไม่ เป็นไปได้ที่อาจจะมีมาตรการควบคุมในตลาดตราสารหนี้ในระยะสั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูว่าแบงก์ชาติจะใช้วิธีไหนจะใช้ยาขนานเบาหรือว่ายาขนานแรงแต่ที่แน่ๆตอนนี้นี่คือหวั่นไหวกันไปทั้งตลาดแล้วนะคะ
แล้วช่วงเช้าวันนี้จะมีการประชุมครม.เศรษฐกิจด้วยนะครับซึ่งคุณกิติรัตน์ ณ ระนองก็บอกก่อนที่จะเข้าร่วมการประชุมครับว่ายังไงก็แล้วแต่ต้องหารือแน่ๆครับกับทางผู้ว่าการแบงก์ชาติในการประชุมครม.เศรษฐกิจวันนี้ถึงเหตุการณ์ที่เงินบาทแข็งค่าขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ก่อนเข้ารายการนะครับผมโทรศัพท์ไปพูดคุยกับทางด้านของนักค้าเงินธนาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งฮะคือแม้แต่นักค้าเงินเองก็ยอมรับครับว่าสถานการณ์ณปัจจุบันนี้มันค่อนข้างจะแปลกประหลาดพอสมควรคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมลองนึกภาพดูว่าตอนนี้ทั่วโลกทราบกันดีว่าไซปรัสกำลังเกิดปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจของเขาอยู่พยายามจะขอเงินช่วยเหลือจากทางยุโรปแต่ปรากฏว่าไม่สามารถจะขอเงินช่วยเหลือได้หากไม่ทำเงื่อนไขคือการจัดเก็บภาษีเงินฝากซึ่งปรากฏว่ารัฐสภาของไซปรัสก็ยังไม่ผ่านความเห็นชอบเรื่องนี้ทั้งที่เป็นอย่างนั้นเนี่ยนะครับก็ทำให้ค่าเงินยูโรอ่อนค่าลงมาเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้นจริงๆแล้วเงินบาทมันควรจะอ่อนค่าลงมาด้วยซ้ำแต่ปรากฏว่าเงินบาทมันสวนทางแข็งค่าขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็แข็งค่าที่สุดในภูมิภาคและพอไปดูโฟลว์ของการไหลเข้าออกของเงินนะครับค่อนข้างจะชัดเจนว่ามันเป็นการไหลแบบ one way ครับเงินเข้ามาทางเดียวเลยนะครับแล้วก็ทำให้เงินบาทแข็งค่าขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ถามต่อไปว่าแล้วมาตรการในการดูแลค่าเงินบาทของแบงก์ชาติเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนหรือเปล่าคือของเดิมเนี่ยแบงก์ชาติเขาจะมีการกำหนดลายเอาไว้ครับว่าไม่อยากจะให้เงินบาทนั้นมันแข็งค่าหลุดที่ระดับเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ว่ากันไปซึ่งคนในวงการตลาดก็เชื่อกันว่าอาจจะเป็น29 บาทละมั้งแต่ไปมาณตอนนี้เนี่ยนะครับมีรายงานว่าแบงก์ชาติเหมือนจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของนโยบายในการดูแลอัตราแลกเปลี่ยนครับคือไม่ได้มีการไปกำหนดลายที่ชัดเจนว่าต้องห้ามแข็งเกินเท่าไหร่แต่หากเปรียบเทียบกับการเล่นฟุตบอลก็คือเหมือนกับจะประกบตัวผู้เล่นไปเรื่อยๆหากเงินบาทยังคงแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องแบงก์ชาติก็จะค่อยๆประกบครับแล้วก็จะมีการแทรกแซงเข้าไปเรื่อยๆด้วยการซื้อเงินดอลลาร์สหรัฐคืนมาเพื่อเป็นการชะลอการแข็งค่าขึ้นของเงินบาทดังนั้นหากไม่ได้มีลายที่ชัดเจนเนี่ยนะครับ จับตาดูให้ดีว่าภายใน 1-2 วันนี้ หากแบงก์ชาติยังไม่มีมาตรการในการสกัดการแข็งค่าขึ้นของเงินบาท ก็เป็นไปได้ว่าแบงก์ชาติอาจจะปล่อยให้เงินบาทแข็งค่าขึ้นไปแบบนี้ และค่อยๆทยอยแทรกแซงไปเรื่อยๆแทน ซึ่งหากเป็นแบบนั้นก็อาจจะทำให้ตลาดหุ้นมีการฟื้นตัวขึ้นมาได้
ค่ะ
นี่ฮะ
ในฝั่งของกระทรวงการคลังเองยังคงแสดงความกังวลนะคะเพราะว่าแนวโน้มค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นก็ส่งสัญญาณมาพักหนึ่งแล้วว่าหนึ่งในวิธีการแก้ไขปัญหานั่นก็คือการลดอัตราดอกเบี้ยลงแต่ว่าแบงก์ชาติเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ลดลงสักทีนะคะและเดี๋ยวจะมีการประชุมกนง.กันในช่วงต้นเดือนเมษายนนี้ก็คงจะต้องไปรอจับตาดูนะคะแต่ว่าที่แน่ๆฝั่งของรัฐบาลกระทรวงการคลังก็ส่งสัญญาณอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะว่าอยากจะให้ทางด้านของแบงก์ชาตินะคะมีการพิจารณาเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่ควรที่จะใช้นโยบายดอกเบี้ยต่ำหรือไม่นะคะอันนี้ก็คาดว่าเดี๋ยวน่าจะมี feedback มาเพิ่มเติมแล้วก็เตรียมที่จะมีการพูดคุยกับผู้ว่าแบงก์ชาติในที่ประชุมครม.เศรษฐกิจในวันนี้ที่คุณโมไนบอกไปนะคะตอนนี้ค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นนะคะก็ทำให้ มีกลุ่มของลูกค้าต่างประเทศนะคะมีการเพิ่มคำสั่งซื้อหรือว่าออเดอร์จากผู้ประกอบการไทยมากขึ้นเพื่อเป็นการเพิ่มสต็อกนะคะหลังจากที่แนวโน้มค่าเงินบาทนั้นมีการแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ เปิดเผยมาจากทางด้านของกรรมการสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยค่ะคุณนินสุวรรณลีลารัศมีนะคะที่บอกว่าตอนนี้ถือเป็นช่วงนาทีทองของลูกค้าต่างประเทศเลยที่จะมีการทำสัญญาซื้อขายระยะยาวที่ต้องเพิ่มปริมาณการซื้อสินค้าเพื่อที่จะเก็บเอาไว้เป็นสต็อกนะคะเขาบอกว่าส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มลูกค้าชาวสหรัฐญี่ปุ่นแล้วก็ยุโรปค่ะ ลูกค้าชาวต่างชาติบางรายนะคะก็หัวหมอมีวิธีการแอบนำเอาสินค้าในสต็อกที่ซื้อจากไทยเพื่อขอขึ้นราคาสินค้าในประเทศนั้นๆในอนาคตโดยอ้างว่าสัญญาใหม่นะคะว่าผู้ผลิตไทยจะต้องขอขึ้นราคาสินค้าหลังจากที่ประสบปัญหาค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นนะคะการเพิ่มขึ้นปริมาณการซื้อขายในช่วงนี้นะคะผู้ผลิตไทยยังคงไม่ค่อย happy มากเพราะบอกว่ายังคงจะต้องรักษาฐานลูกค้าไว้เพราะว่าถ้าหากว่าไม่ให้ออเดอร์ตามที่ต่างชาติต่อรองก็กลัวว่าเขาจะไม่ซื้อเราและเขาสุดท้ายต่อรองไปต่อรองมาเขาจะไปซื้อเจ้าอื่นนะคะก็เป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นล่าสุดนะคะ
นี่นะฮะเรื่องของค่าเงินบาทหนักอกหนักใจนะครับสำหรับบรรดาผู้ส่งออกแล้วก็หนักอกหนักใจสำหรับภาคการลงทุนที่กังวลกับอาจจะมีเรื่องของแรงเก็งกำไรเข้ามาหรือเปล่าสำหรับเงินบาทในช่วงนี้ ไปดูกันต่อครับเรื่องของพรบให้อำนาจกระทรวงการคลังในการกู้เงิน2ล้านล้านบาทเอามาลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ก็ผ่านมติในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีไปเรียบร้อยแล้วซึ่งแน่นอนครับว่าพรบฉบับนี้ขั้นตอนเนี่ยยังเหลืออยู่อีกพอสมควรนะครับโดยวันนี้ครับมีข่าวว่ารัฐบาลนั้นก็จะเสนอให้กับประธานสภาจากนั้นวันพฤหัสบดีหน้าครับ28 มีนาคมก็จะเข้าสู่ที่ประชุมสภาวาระที่1พอผ่านที่ประชุมสภาวาระที่1ไปเรียบร้อยครับก็จะเข้าสู่วาระที่2เรื่องของการแปรยติให้ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลมีการพูดข้อดีข้อเสียปรับถ้อยคำอะไรกันไป จากนั้นครับน่าจะสามารถผ่านสภาทั้ง 3 วาระได้เรียบร้อยประมาณช่วงเดือนกันยายนและก่อนสิ้นปีนี้ครับจะเริ่มต้นกู้เงินก้อนแรกประมาณสัก 10,000 ล้านบาทเอามาใช้ในการลงทุนสำหรับการศึกษาโครงสร้างพื้นฐานซึ่งการชำระเงินเนี่ยนะครับคุณกิติรัตน์ ณ ระนองก็บอกว่าในช่วง 10 ปีแรกจะเป็นการชำระเฉพาะดอกเบี้ยเท่านั้นจากนั้นปีที่ 11 เป็นต้นไปก็จะเริ่มต้นในการชำระหนี้เงินต้นใช้เวลาประมาณ 50 ปีนะฮะจึงจะสามารถชำระหนี้2ล้านล้านบาทได้หมดผมและคุณธนวัลคุณผู้ชมหลายท่านก็คงจะแก่ง่อมกันพอดีแต่สิ่งที่ผ่านครม.ไปเมื่อวานนี้ต้องย้ำกับท่านผู้ชมนิดนึงว่าเป็นเพียงการเตรียมความพร้อมด้านการเงินเท่านั้นส่วนด้านโครงการเนี่ยยังคงต้องเดินหน้าไปตามกฎหมายฉบับปกตินะครับมีอะไรบ้างมาดูกันหน่อยฮะเริ่มต้นจากด่านแรกก่อนนะครับก็ต้องศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการก่อนจากทางด้านของสภาพัฒน์หรือว่าสสช.ด่านที่2ครับศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมจากทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด่านที่3แน่นอนครับว่าต้องมีการเวนคืนที่ดินก็ต้องไปผ่านกฤษฎีกาอีกด่านที่4ต้องมีการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครับก็ต้องผ่านสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งทางด้านสนข.เชื่อนะครับว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆจะสามารถพิจารณาโครงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานได้เสร็จประมาณช่วงเดือนกรกฎาคมนี้แล้วค่อยเอาเข้ามาสู่ที่ประชุมครม.แต่ว่าโครงการไหนจะเสร็จก่อนจะเสร็จหลังเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจครับขึ้นอยู่กับการพิจารณาของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าจะจัดลำดับความสำคัญของแต่ละโครงการอย่างไร
ค่ะ ก็ถือเป็นความคืบหน้าล่าสุดนะคะสำหรับการ อนุมัติออกมาเมื่อวานนี้หลังจากที่เลื่อนกันมายาวนานนะคะก็ต้องรอดูความคืบหน้าในการก่อสร้างลงทุนต่อไปก็ต้องผ่านสภาก่อนด้วย แต่ว่า
ใช่ฮะ
รัฐบาลก็ครองเสียงข้างมากในสภานะคะก็โอกาสที่จะผ่านก็มีสูง
ฉลุย
ฉลุยนะคะ มาดูเรื่องของการเตรียมพร้อมของภาคเอกชนกันบ้างนะคะ นอกจากโครงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน 2 ล้านล้านบาท ซึ่งแน่นอนนะคะว่าเม็ดเงินส่วนใหญ่ก็จะไปกระจายในฝั่งของระบบราง แน่นอนว่าจะนำพาความเจริญเข้าสู่ในหลาย ๆ จังหวัดด้วยกันนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่นอกจากจะได้จุดแข็งจากระบบโลจิสติกที่จะมีความแข็งแกร่งขึ้นแล้วนะคะ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยช่วงนี้เองเนี่ยที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยเขาบอกว่าบรรยากาศคึกคักมาก บรรดาภาคเอกชนจากต่างชาติเนี่ยนะคะเขามาลงทุนกันอย่างต่อเนื่อง ไม่ได้หวั่นปัญหาน้ำท่วมเลยนะคะ อย่างล่าสุดเนี่ยมีการเปิดเผยจากผู้บริหารศูนย์การค้าอยุธยาพาร์คนะคะ กรรมการผู้อำนวยการบริษัทคลองสวนภูของเขานะคะ คุณปราณีด่านชัยวิโรธค่ะ บอกว่าในช่วงนี้เองเนี่ยคือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่อนข้างจะคึกคักนะคะ เพราะว่าเป็นจังหวัดหนึ่งที่นักลงทุนญี่ปุ่นเนี่ยเขาเลือกเข้ามาลงทุน เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยญี่ปุ่นกับจีนเนี่ยเขามีปัญหาข้อพิพาทกันนะคะ ก็เลยทำให้บรรดานักลงทุนของญี่ปุ่นเนี่ยบางส่วนที่เขาไม่ต้องการที่จะลงทุนที่จีนต่อเนี่ยเขาก็มาลงทุนที่ไทยแทน แล้วจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยก็ถือว่าเป็นจังหวัดหนึ่งที่นักลงทุนญี่ปุ่นเนี่ยเลือกเข้ามาลงทุนทำให้ตอนนี้เนี่ยนะคะมีความคึกคักมาก นักลงทุนญี่ปุ่นเขามองว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นเนี่ยมีคนอาศัยอยู่เยอะนะคะแล้วก็มีนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยตั้งอยู่มากมายอย่างโดยเฉพาะ 5 นิคมอุตสาหกรรมใหญ่ๆที่สำคัญ เพราะฉะนั้นในส่วนของศูนย์การค้าอยุธยาพาร์คเนี่ยเขาเห็นโอกาสในการขยายธุรกิจนะคะ โดยมีการเตรียมเม็ดเงินลงทุน 1,000 ล้านบาท เพิ่มส่วนต่อขยายของศูนย์การค้าอยุธยาพาร์คจำนวน 40,000 ตารางเมตร แล้วก็มีการปรับแผนปรับปรุงตัว ศูนย์การค้าบนพื้นที่เดิมอีกประมาณ 100,000 ตารางเมตรนะคะเพื่อให้มีความทันสมัยแล้วก็ควบคู่ไปกับส่วนต่อขยาย ซึ่งจะมีการเพิ่มในส่วนของพื้นที่ขายแล้วก็กิจกรรมต่างๆด้วยรองรับที่จอดรถได้มากขึ้นถึง 2,500 คันนะคะแล้วก็จะมีการเพิ่มกิจกรรมต่างๆเพื่อกระตุ้นให้มี ความคึกคักในพื้นที่ด้วยนะคะเพราะว่าความคึกคักในพื้นที่นี้นะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีนักลงทุนรายใหญ่เนี่ยเข้ามาลงทุนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยามากมายโดยเฉพาะกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมต่างๆ
ใช่ฮะตอนนี้เรื่องของกำลังซื้อในอยุธยาต้องยอมรับนะครับว่าเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
พอคนไปลงทุนเพิ่มแน่นอนครับว่าก็มีเงินมากขึ้นที่จะมีเม็ดเงินนำมาสะพัดในการจับจ่ายใช้สอยกันของเดิมเนี่ยนะครับอยุธยาพาร์คเนี่ยเขาเคยมีจำนวนคนที่เข้ามาใช้บริการตกอยู่ประมาณสัก 80,000 คนต่อวันครับพอมีการขยายเป็นเฟส 2 แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นอยุธยาซิตี้พาร์คทางผู้บริหารคุณปราณีก็เชื่อนะครับว่าจะมีคนมาใช้บริการเพิ่มขึ้นกลายเป็น 120,000 คนต่อวันเพราะว่าด้านหนึ่งก็จะมีโครงการลงทุนขนาดใหญ่ของภาครัฐใช่ไหมครับทำให้ระบบการคมนาคมขนส่งเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นซึ่งการลงทุนนอกจากจะมีรถไฟความเร็วสูงแล้วยังมีประเภทโทเวย์อีกต่างหากก็จะทำให้การเดินทางนอกจากการใช้รถไฟการใช้รถยนต์ส่วนบุคคลเองก็จะสะดวกตามไปด้วย ขณะเดียวกันครับก็เป็นการรองรับนะครับนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศที่อาจจะเข้ามาเพิ่มเติมเพราะว่าอยุธยาอย่างที่เราทราบกันดีก็เป็นเมืองวัฒนธรรมเก่าแก่เป็นเมืองเรื่องของการทำบุญอันนี้ก็รอดูนะฮะการแข่งขันของบรรดาศูนย์การค้าขนาดใหญ่เนี่ยต้องยอมรับว่าอันนี้คือใหญ่ที่สุดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วก็ยังคงต้องมีการปรับเนื้อปรับตัวกันไปสำหรับการแข่งขันที่จะรุนแรงมากขึ้นแล้วก็เป็นการรองรับ AEC ในอนาคตปี 58 ด้วยนะฮะ